Roithai Idea.
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลกับ Roithai Idea ภารกิจของเราวันนี้ลาก่อนคอเลสเตอรอลนะครับกับเมนู Grilled Sea Bass กระเพราตะไคร้ ก่อนที่เราจะนำปลากระพงขาวไปทอดนะครับเราจะต้องปรุงด้วยเกลือและพริกไทยนะครับเตรียมกระทะให้ร้อนอย่างที่เห็นนี่นะครับใส่น้ำมันมะกอกจากนั้นก็นำเอาปลากระพงขาวนะครับด้านที่เป็นหนังนี่ลงก่อนนะฮะนี่ครับ ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับให้ด้านหลังของเขานี่กรอบเกรียมนะฮะอย่างพอดีกลับปลาเสร็จแล้วนะครับให้เวลาเขาประมาณสักหนึ่งนาทีนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับปิดไฟนะฮะวางเจ้าซีแบสนี่ลงในถาดนำปลากระพงขาวนะครับเข้าเตาอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอบอยู่ประมาณสัก สามถึงห้า นาที ซอสผัดกะเพราพร้อมปรุงจากรอยไทยนะครับใช้กระทะเดิมนะครับนะฮะความร้อนเขายังคงอยู่นะฮะตามด้วยน้ำตามด้วยมะเขือเทศราชินีนะฮะตะไคร้ซอยนะครับปรับรสชาติด้วยเกลือและพริกไทยอย่างละนิดนึงนะครับจากนั้นก็ รอแต่งจานให้ดูน่ารับประทานปลาของเราก็พร้อมพอดีเลยนะฮะโอ้โห นำเอาซอสกะเพราตะไคร้ของเราเนี่ยนะครับนำมาเทลงบนจานพร้อมเสิร์ฟของเราเนี่ยนะครับจัดให้เขาสวยงามนิดนึงนะครับเอาละครับโอ้โหพอดีเลยครับท่านผู้ชมนี่โหระพาทอดพริกแห้งนะฮะ ใบมะกรูด นี่ครับพริกแดงครับ เมนูลาก่อนคอเลสเตอรอลในวันนี้ Grilled Sea Bass กะเพราตะไคร้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คิดดูนะครับมีรอยไทยอยู่ใกล้ตัวนะฮะอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาผมทำได้ใครๆก็ทำได้นะครับอร่อยประหยัดแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะกลับมาติดตามรอยไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
Ampolfood.